ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับผม GCT Rider นะฮะ วันนี้เราก็จะมา รีวิว นี่ครับ <laughs> น้ำยาล้างหมวกนะฮะ Well Spray นะฮะ เป็นน้ำยาทำความสะอาดภายในหมวกนะครับ ก็ หมวกเนี่ย วิธีการดูรักษาหมวกเนี่ยผมว่าไอเนี่ยเป็นทางออกที่ดีนะสำหรับใครที่ ถอดซักโมไอ้นวมข้างในไม่เป็นนวมคืออะไร นวมคือไอ้นี่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ข้างในที่คอยซับหัวแล้วเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกนวมนะฮะ บางจุดก็แบบว่าบางคนก็อาจจะ สงสัยว่าทำไมไม่ถอดมาซักล่ะถ้าในเมื่อมันถอดได้ คือเพื่อการดูแลรักษาที่ยาวนานนะฮะเพื่อไม่ให้โมงมันยุ่ยไม่ให้มันเสียนะฮะไม่ให้มันเสื่อมสภาพ เราก็ที่ความจริงก็ไม่ควรไปซักมันหรอกเพราะว่าอีกอย่างถ้าเราไปตากแดดเนี้ยเพื่อให้กลิ่นมันออกอะเนาะ ตากแดดให้กลิ่นมันออกนวมมันอาจจะแบบ กรอบและเสียได้นะฮะ แต่วิธีทำความสะอาดที่ดีก็คือใช้เจ้าเนี่ย ใช้เจ้าสเปรย์เวลเนี่ย ฉีดเข้าไปในหมวก ฉีดแล้วจะเกิดให้เราทำไงต่อให้เราต้อง พักไว้เลยเปล่าก็คือ ฉีดเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะเป็นโฟมนะไอ้ฟองมันจะเป็นฟอง หรือโฟมนี่แหละ แล้วทีนี้มันก็จะ ซึมเข้าไปในหมวกปล่อยไว้สัก5 นาทีไม่ถึงหรอก 2-3 นาทีก็ได้ ให้โฟมมันซึมเข้าไปให้หมดก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาผ้า นี่นะผ้าใสๆ สะอาดของเรานะ เช็ดมันหลังจากเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หมวกเนี้ย ถึงแม้อาจจะไม่ค่อยได้ใส่แต่ก็ใส่ได้ช่วงนึงแหละเพราะหมวก limited ก็อยากจะเก็บไว้นะ limited edition หลายคนจะถามว่า หมวกนี้หาซื้อได้ที่ไหนคือแต่ก่อนมันมีขายอยู่ที่ ขับโมโต้นะครับพระราม 5แต่ตอนนี้คือหมดแล้วนะครับเพราะมีแค่500ใบทั้งโลกหรือเปล่าหรือทั้งประเทศก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการล้างกันเลยดีกว่า นะครับก่อนอื่นก็คือ ความเบาๆนะฮะเดี๋ยวหมวกเป็นรอย <laughs> นี่นะครับ แล้วก็แหวกไอ้นี่ออกอุ้ย แหวกไอ้ที่ล็อกออกนะฮะ จากนั้นทำไง ออกแหวกไม่ได้ ทำการเปิดฝาครับ เปิดฝา เขย่าหน่อย มันจะมีเสียงตอนแรกก่อนพอเขย่าให้มันไม่มีเสียงนั่นแหละโอเคเราก็พร้อมจะฉีดเข้าไปแล้วนะฮะ วิธีฉีดนะฮะก็ ฉีดเข้าไปละเลงให้ทั่วนะฮะดูให้ดีนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นฟอง นี่ฮะ ไม่ต้องกลัวเปลืองฮะฉีดเข้าไปเลยเพราะว่าเราต้องการที่จะทำความสะอาดให้ทั่วที่สุดนะ นี่นะ ตรงไหนก็ฉีดได้ฉีดเข้าไปฮะ ตรงไหนที่โดนแก้มเราเนี่ยฉีดอัดเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะฮะ อุ้ย ด้านหลังนี่ตัวดีเลย ตัวโดนหัวบ่อยๆเลย <laughs> นะฮะ ฉีดเข้าไป นี่ฮะโอ้โหสเปรย์คริสต์มาสดีหนีนี่เองทุย นะฮะ <laughs> เอาให้ทั่วถึงนะฮะ อย่างกับพ่นสีบ้านคนอื่นนะฮะคิดซะว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่ะพอละ อย่าเปลือง <laughs> เมื่อกี้ก็บอกอยู่ไม่กลัวเปลืองนี่ครับถ้าเกิดมันติดนิ้วให้ทำไงป้ายแม่งนี่ฮะ <laughs> แต่ทุกคนฟังเสียงนะฮะ ได้ยินเสียงฟูฟูฟูฮะปล่อยให้มันซึมเข้าไปก่อน พอปล่อยให้มันซึมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า จะต้องทำไงกันต่อนะโอเคเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมช่องนี้ครั้งหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะฟองที่เห็นก็เริ่มหายไปหมดแล้วนะฮะก็คือมันซึมเข้าไปเพื่อกัดเซาะขี้หรืออะไรที่อยู่ข้างในข้างหลายนะฮะ หรือซากเน่าหรือว่าเศษขยะอะไรที่อยู่ในหัวเราที่ตอนนั้นเราไม่ได้สระผมเลยมานะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาผ้าที่สะอาดนะฮะเห็นนะว่ามันสะอาดมากๆดูสิครับ แหมมันสะอาดซะเหลือเกิน ก็ทำการเช็ดนะฮะเดี๋ยวกูจะเช็ดยังไงดีวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว ทำการวางนี้ก็ได้ ไม่รู้เห็นป่ะนะ วางข้อศอกรองเท้าอีกเจริญพรญาติโยมเนี่ยความก็ไม่ได้ ไม่พ้นนะเการองเท้าหนีบแม่งเลย <laughs> นะครับ ได้แล้วเดี๋ยวผมจะตะแคงข้างให้ดู อย่างนี้ เห็นนะวิธีทำความสะอาดนะ เอาผ้าเนี่ยเข้าไปนะ เช็ดตรงที่เป็นผ้าของหนูนะให้แน่นๆที่แน่นๆนะ เช็ดให้ทั่วออกแรงนิดนึง ไม่ต้องกลัวว่าผ้าจะเจ็บนะฮะ ไม่ต้องกลัวนมเสียก็เช็ดเพื่อทำความสะอาดมันนะครับ นะฮะนี่ฮะเช็ดเข้าไป ตรงไหนที่เราคิดว่าหัวเราสัมผัสมากที่สุดก็เช็ดนะฮะ เพื่อ ขจัด ซากหรือขี้หรืออะไรทั้งหลายที่อยู่ในหัวเราตลอดมาหรือบางคนแบบไม่อาบไม่สระผม7 วันเงี้ยแล้วก็มาใส่หมวกกันน๊อคนะฮะ อันนี้ไม่รู้มีป่ะนะล้อเล่นนะ <laughs> อุ้ยหายกล้อง หล่นได้เห็นนะฮะ เนี่ยมือไปโดนอย่างเงี้ยเจริญ หนีบไว้สิลูก ตรงนี้ นี่นะฮะ เช็ดต่อ เช็ดให้ทั่วนะฮะอย่าให้เหลือ เพราะถ้าเหลือแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สะอาดนะฮะ เริ่มดำแล้วผ้าเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะว่าผ้าจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เราต้องการได้ผลที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วตอนนี้ผลเราก็เริ่มออกมาแล้วว่า หมวกเราเน่าจริงๆนะฮะ <laughs> ถามว่าทำไมผมต้องทำความสะอาดหมวกตัวนี้ด้วย เพราะบอกเลยว่ามันเป็น limited edition ซึ่ง limited เนี่ยมัน เหมือนว่าหมดแล้วหมดเลย เราพลาดแล้วเราพลาดเลยนะฮะ ก็เลยจะต้องทำความสะอาดดูแลรักษา ให้มันดีๆหน่อย ของพวกนี้เก็บไปขายได้ราคามั้งนะ ไม่รู้หรือเปล่า เดี๋ยวไว้ใส่หล่อเองก็ได้ นี่ฮะเช็ดเข้าไป เอาให้ทั่วนะ ไม่ต้องกลัวเปลือง เพราะยังไงผ้าเราก็เน่าอยู่แล้วนะฮะ ไม่ได้ซักมากี่ชาติป่ะนี่ เน่าชี้หายเลย เก็บให้ละเอียดนะฮะ เพราะว่า ตรงไหนที่เราไม่เช็ดเนี่ย มันคราบมันก็จะไม่ออก มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ โอเค อันนี้เราก็เช็ดเสร็จแล้ว เห็นนะ เช็ดชิวหน่อยก็ได้ ชิวนี่ก็สามารถเช็ดได้เช่นกันนะฮะ ไม่ได้มีอะไรผิดไปเลยนะ มันก็เป็นน้ำยา เหมือนแอลกอฮอล์เนี่ยแหละฮะ ทำความสะอาดหมวกแล้วก็ รักษาภายนอกด้วย ครับ ชิวเรามองไม่เห็นมีขี้มีอะไรติดก็สามารถ เช็ดได้เช่นกันนะฮะ เพราะว่าผมลองแล้ว มันเอาไว้เช็ดแค่ภายในหมวก แต่อย่างว่ามันจะบางครั้งสเปรย์มันไปโดนชิวไง เราก็เช็ดมันออกด้วยเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เปลืองนะ เช็ดภายนอกหมวกไหนก็ได้ เพื่อความสะอาด ไปในตัวทีเดียว จะได้ไม่เปลืองน้ำยานะ เจอรอยอะไรตรงไหนก็เช็ดออกให้หมด บางรอยก็เช็ดไม่ออกช่างมันนะ แล้วค่อยมา <coughs> ทำความสะอาดทีหลัง อ่ะในเมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วเรามาดูผลกันว่าเป็นยังไง ดูผ้าสิครับ จำได้ไหมว่าตอนแรกมันเป็นสีใสกิ้งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเลยดูตอนนี้สิ ไปเช็ดขี้ตีนที่ไหนมาลูก ดำปีเลย นี่นะก็คือสภาพจากในหมวกนะฮะว่าสกปรกขนาดไหนนะฮะสำหรับใครที่ใส่หมวกมานานนะฮะและไม่ทำการซักเลยถ้าเกิดคุณใช้สเปรย์ตัวที่ผมบอกนะฮะสเปรย์เวล และเช็ดในนี้คุณก็จะเห็นว่า ความเน่าของหมวกคุณขนาดไหนนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็แชร์วิดีโอออกไปเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับและให้คนอื่นได้ดูกันด้วย วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลากันด้วยน้องม่อนเนี่ยวันนี้น้องม่อนใส่ท่อเด็ดนะฮะ <laughs> เพราะอะไรฮะช่วงปีใหม่พอดีนะฮะ ช่วงนี้เขา เยอะนะฮะ <laughs> เลยต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับ ก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆแชร์ไปเพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ GCT Rider มีเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ